คณะกรรมการอำนวยการจัดงานฉลองพระชนมายุ แปด รอบ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มอบหมายให้สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ดำเนินการจัดทำเข็มที่ระลึก งานฉลองพระชนมายุ แปด รอบ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อจำหน่ายสำหรับประชาชนได้ประดับเป็นที่ระลึก ทั้งนี้รายได้ทั้งหมดหลังหักค่าใช้จ่าย จะนำขึ้นถวายโดยเสด็จพระกุศลตามพระอัธยาศัย เข็มที่ระลึกดังกล่าวออกแบบโดยนายอธิพัฒน์แสวงผล เป็นอักษรพระนาม ออป ของสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ภายใต้เศวตฉัตรสามชั้น ตามพระอิสริยยศ แวดล้อมด้วยแพรแถบสีแดง อันเป็นสีประจำวันประสูติ คือวันอาทิตย์ บรรจุข้อความบอกงานว่า ฉลองพระชนมายุ แปด รอบ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เข็มที่ระลึกนี้ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ทรงประพรมน้ำพระพุทธมนต์บนเข็มที่ระลึก เพื่อเป็นสวัสดิมงคล แก่ผู้โดยเสด็จพระกุศลบริจาค เพื่อรับเข็มที่ระลึกไปประดับด้วย ผู้สนใจสามารถโดยเสด็จพระกุศลในราคาเข็มละ สามร้อย บาท ตั้งแต่วันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป ติดต่อซื้อเข็มที่ระลึกได้ที่ห้างสรรพสินค้าบิ๊กซี สามสิบ สาขา ครอบคลุมพื้นที่ทั่วประเทศ สอบถามรายละเอียดได้ที่ Big C Call Center โทรศัพท์ หนึ่งเจ็ดห้าหก